ครับแล้วก็ไปต่อกันที่เรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ ล่าสุดนะครับที่ริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวนะครับ ชาวบ้านก็ได้ร้องเรียนกับทีมข่าว Hit News ในเรื่องของสะพานชำรุด ซึ่งหวั่นว่าจะเกิดอันตรายกับชาวบ้านบริเวณนั้นและผู้ที่สัญจรไปมาครับ ที่ชุมชนริมคลองหลอแหลเขตคันนายาวนั้น ชาวบ้านร้องเรียนมายังทีมข่าว Hit News ว่าขณะนี้ชาวบ้านเกรงว่าจะเกิดอันตรายจากกรณีที่ทางเดินเท้าในชุมชน ที่เป็นสะพานปูนเกิดการทรุดตัวลง จนทำให้การเดินทางของชาวบ้านยากลำบาก และหวั่นว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้ นายจางโพรามาศประธานชุมชน กล่าวว่าสะพานดังกล่าว เกิดการทรุดตัวมาหลายปีแล้ว และค่อยๆทรุดตัวลงเพิ่มมากขึ้น สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากสภาพของเสาปูนที่ใช้งานมาหลายปี หมดสภาพสึกกร่อนลง รวมไปถึงเรื่องของการก่อสร้างสะพานที่ไม่ได้มาตรฐาน ซึ่งสามารถมองโดยตาเปล่าเห็นชัดว่าเสาของสะพานบางจุดที่ผุพังค่อนข้างหนัก ชาวบ้านเกรงว่าอาจเกิดการทรุดตัวลง จนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุกับผู้ที่สัญจรไปมาได้ อย่างไรก็ตามนะครับ ทางชุมชนได้ร้องขอความช่วยเหลือไปยังสกและสขในพื้นที่แล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือในการแก้ปัญหาดังกล่าวครับ
สกก็ดีเจ้าหน้าที่เขตก็ดีช่วยมาดูแลให้มันทำให้เสร็จไวๆหน่อยเพราะมันลำบากกับคนทางคนในชุมชนบางทีต้องใช้จักรยานใช้ทางเท้าเดิน บางคนก็เข็นเป็นรถเข็นเอาของไปขาย ข้างนอกมันก็ต้องต้องใช้ทางนี้แต่มันเข็นลำบาก